เทศบาลแค่ขอความร่วมมือว่าในกรณีที่ต้องการมารักษาสืบสานประเพณีลอยกระทง ก็คือว่าขอให้เลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญอาจจะต้องลดวัสดุตกแต่งอย่างเช่นงดการใช้แม็กการใช้หมุดที่เป็นโลหะต่างๆลงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อยากแค่อาศัยอะไรก็ได้ลอยน้ำใส่ดอกไม้แล้วก็งดธูปเทียน
แม้ว่าวันลอยกระทงที่ผ่านมาเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีได้ขอความร่วมมือให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเลือกใช้วัสดุกระทงที่เหมาะสมกับแหล่งน้ำโดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมขอความร่วมมืองดใช้ลวดแม็กหมุดตะปูกระทงโฟมและงดจุดธูปเทียนเพื่อลดปริมาณขยะในทะเล แต่จากการลงพื้นที่หลังค่ำคืนลอยกระทงโดยสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยหรือ TEI ได้ประสานความร่วมมือกับอีก2ภาคส่วนสำคัญเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีและกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร ร่วมกันเก็บขยะกระทงณชายหาดบางแสนพบปริมาณขยะกระทงปี 2567 อยู่ที่ 387 กิโลกรัม คิดเป็น90%ของขยะทะเลทั้งหมดที่อาสาสมัครเก็บในเช้าหลังคืนวันลอยกระทงจำนวน 430 กิโลกรัม โดยกิจกรรมเก็บขยะหลังวันลอยกระทงครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นกระทงจากวัสดุจากธรรมชาติและจากการแยกกระทงเพียง 42 กิโลกรัมพบวัสดุต่างๆที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศและสัตว์ทะเลมากถึง 6 กิโลกรัม โดยในจำนวนนี้เป็นตะปูเข็มหมุดลูกแม็ก 3 กิโลกรัม
แต่ภายในกระทงที่มาจากธรรมชาติตอนนี้มีทั้งคลิปมีทั้งหมุดนะครับซึ่งตรงนี้อันตรายต่อสัตว์น้ำมากเข็มหมุดอย่างเงี้ยต่อไปเราต้องเลิกใช้แล้วนะฮะเพราะวางส่วนที่เราเก็บได้โอ้เยอะมากนะครับคลิปอย่างเงี้ยนะครับ เราถ้าจะลอยจริงๆก็ต้องทำจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับที่สามารถย่อยไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ
และยังเป็นที่น่าตกใจได้พบเศษพลุกระดาษห่อพลุรวมถึงวัสดุบรรจุพลุมากถึง 5 กิโลกรัมและไฟแช็ก 2 กิโลกรัมซึ่งล้วนเป็นขยะเป็นพิษ ตัวเลขข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่คุณลองคิดตามนะคะว่าถ้าหากเราไม่ตระหนักและไม่เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมอะไรจะเกิดขึ้นต่อธรรมชาติดังนั้นจะดีกว่าไหมที่จะได้เห็นภาพทะเลที่สวยงามต่อไปเพียงแค่เราร่วมกันลดขยะตั้งแต่ต้นทางพร้อมคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพราะสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องของเราทุกคน